สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะครูชื่อวิมลมาสศีนารางหรือเรียกสั้นๆว่าครูใหม่ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้เนื้อหาในหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะในหัวข้อเรื่องสารละลายค่ะ หลายคนนะคะคงเคยได้ยินคำว่าสาระละลายอิ่มตัวคำว่าสภาพละลายได้ของสารกันมาบ้างแล้วส่วนหลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยใช่ไหมคะเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียนรู้จักคำว่าสาระละลายกันมาแล้วเข้าใจว่าอย่างไรกันบ้างคะตอนนี้ทุกคนคงทราบแล้วว่าสาระละลายไม่ได้มีเพียงสถานะของเหลวเท่านั้นแต่ยังมีสาระละลายในสถานะของแข็งและแก๊สอีกด้วย เราลองมาดูกันหน่อยนะคะว่านักเรียนเข้าใจเรื่องสารละลายว่ายอย่างไรกันบ้างนะคะวันนี้ครูมีคำถามทั้งหมด3คํคำถามนะคะมาให้นักเรียนลองตอบกันเกี่ยวกับเรื่องของสารละลายค่ะโดยให้นักเรียนนะคะลองอ่านคำถามแต่ละข้อแล้วลองดูสิคะว่านักเรียนคิดว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะคะเดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนได้ลองอ่านคำถามแล้วก็ลองตอบคำถามเหล่านี้ดูนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันค่ะว่า แต่ละข้อถูกต้องหรือไม่ถูกต้องและมีรายละเอียดของคําตอบอย่างไรกันบ้างคะ่ะสำหรับคําถามข้อแรกนะคะสารละลายเกิดจากสารสองชนิดขึ้นไปละลายเข้าด้วยกันในอัตราส่วนผสมต่างๆนักเรียนตอบว่าอะไรกันคะถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง สารละลายเป็นสารผสมที่ประกอบด้วยสารสองชนิดขึ้นไปโดยองค์ประกอบของสารละลายแบ่งออกเป็นตัวละลายและตัวทําละลายละลายเข้าด้วยกันในอัตราส่วนต่างๆดังนั้นข้อนี้ตอบถูกต้องค่ะสำหรับข้อที่2นะคะข้อความระบุว่าสารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลวจะมีน้ำเป็นตัวทําละลายนักเรียนตอบว่าอะไรกันคะถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง สารละลายที่มีสถานะเป็นของเหลวไม่จำเป็นต้องมีน้ำเป็นตัวทำละลายเสมอไปนะคะอาจจะมีของเหลวอื่นๆเป็นตัวทำละลายก็ได้อย่างเช่นเอทานอลค่ะดังนั้นข้อนี้ตอบไม่ถูกต้องนะคะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะข้อความระบุว่าสารละลายที่มีสถานะเป็นแก๊สแก๊สที่มีปริมาณมากที่สุดจัดเป็นตัวทำละลายนักเรียนตอบว่าอะไรกันคะถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง เราทราบมาแล้วว่าสารละลายอาจประกอบด้วยสารที่มีสถานะเหมือนกันหรือต่างกันมาดูกันที่กรณีที่1ก่อนนะคะสารละลายที่เกิดจากสารที่มีสถานะเหมือนกันสารที่มีปริมาณมากที่สุดจัดเป็นตัวทำละลายค่ะส่วนสารองค์ประกอบอื่นๆที่มีปริมาณน้อยกว่าจัดเป็นตัวละลาย <g> สำหรับกรณีที่ 2, 2สารละลายที่เกิดจากสารที่มีสถานะต่างกัน ตัวทาละลายก็คือสารที่มีสถานะเหมือนกับสารละลายและมีปริมาณมากที่สุดดังนั้นข้อนี้ตอบถูกต้องค่ะหลังจากทบทวนความรู้เรื่องสารละลายกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะครูคิดว่าตอนนี้ทุกคนคงมีความรู้เพียงพอที่จะเรียนในเรื่องสารละลายอิ่มตัวและสภาพละลายได้ของสารกันต่อในวันนี้แล้วก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมนี้เลยค่ะเดี๋ยวครูจะเติมเบกกิ้งโซดา ลงในน้ำปริมาตร20ลูกบาทเซนติเมตรนะคะ นักเรียนคิดว่าเราจะใส่เบกกิ้งโซดาลงในน้ำได้กี่ช้อนคะมีโอกาสที่เบกกิ้งโซดาจะไม่ละลายต่อไปอีกได้หรือไม่เดี๋ยวเราลองมานับจำนวนช้อนของเบกกิ้งโซดาที่จะใส่ลงในน้ำกันนะคะอย่าลืมสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในบเกอ e r ด้วยคะ่ะ กิจกรรมที่จบไปเมื่อสักครู่เบกกิ้งโซดาละลายในน้ำปริมาตรยีลูกบาทเซนติเมตรได้กี่ช้อนและสังเกตพบการเปลี่ยนแปลงในภาชนะได้ว่ายอย่างไรกันบ้างคะ mm hmm. เมื่อเติมเบกกิ้งโซดาซึ่งมีลักษณะเป็นของแข็งสีขาวลงในน้ำจากนั้นใช้แท่งแก้วคนจะพบว่าเบกกิ้งโซดาละลายน้ำได้ในช่วงแรกจะไม่เห็นของแข็งสีขาวเหลืออยู่ในบิกอร์เลย และสามารถเติมเบกกิ้งโซดาลงไปได้เรื่อยๆจนถึงช้อนที่4แต่จะเริ่มละลายช้าลงจนกระทั่งละลายไม่หมดในช้อนที่5จะพบว่ามีเบกกิ้งโซดาที่เป็นของแข็งสีขาวเหลืออยู่ที่ก้นบิ gger ค่ะเมื่อเติมตัวละลายที่เป็นของแข็งลงในตัวทำละลายจะพบว่าสารสามารถละลายได้เร็วในช่วงแรก แต่เมื่อเติมตัวละลายเพิ่มไปเรื่อยๆจะพบว่าตัวละลายละลายได้ช้าลงและในที่สุดตัวละลายจะเหลืออยู่ในสารละลายเนื่องจากตัวละลายไม่สามารถละลายในตัวทำละลายนั้นได้อีกต่อไปสารละลายที่ตัวละลายไม่สามารถลายได้ต่อไปอีกเราเรียกว่าสารละลายอิ่มตัวค่ะ ต่อไปเราจะลองมาดูการเปลี่ยนแปลงในระดับอนุภาคกันบ้างค่ะว่าเมื่อมีการละลายเกิดขึ้นอนุภาคของตัวละลายและตัวทำละลายจะเป็นอย่างไรเมื่อเกิดการละลายอนุภาคของตัวละลายจะกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอระหว่างอนุภาคของตัวทำละลายเมื่อเราเติมตัวละลายมากจนถึงระดับหนึ่งจะเห็นตัวละลายบางส่วนเหลืออยู่ที่ก้นภาชนะ นั่นเป็นเพราะว่าอนุภาคของตัวทำละลายไม่เพียงพอที่จะละลายตัวละลายแล้วนั่นเองนักเรียนยังจำผลการทำกิจกรรมก่อนหน้านี้ได้ไหมคะปริมาณเบกกิ้งโซดา4ช้อนกว่ากว่าแต่ไม่ถึง5ช้อนคือปริมาณของเบกกิ้งโซดาที่ละลายได้มากที่สุดในน้ำปริมาตร20ลูกบาทเซนติเมตรปริมาณของตัวละลายที่ละลายได้มากที่สุด ในตัวทำละลายจํานวนหนึ่งซึ่งทำให้สารละลายอิ่มตัวเราเรียกว่าสภาพละลายได้ของสารค่ะการระบุปริมาณตัวละลายที่ละลายได้ในตัวทาละลาย1เราไม่นิยมระบุเป็นจํานวนช้อนแต่นิยมระบุเป็นหน่วยกรัมในน้ำา1 0 0กรัมเช่นสภาพละลายได้ของสารในตารางการระบุสภาพละลายได้ของสาร ต้องระบุชนิดของตัวทำละลายและอุณหภูมิเสมอนอกจากนี้สภาพละลายได้ของสารยังมีหน่วยอื่นๆอ,อีกเช่นกรัมต่อลิตรของตัวทำละลายเป็นต้นหลังจากที่นักเรียนนะคะเห็นตารางแสดงสภาพละลายได้ของสารบางชนิดในน้ำา1 0 0กรมัมที่อุณหภูมิ20องศาเซลเซียสกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาตอบคำถามด้วยกันค่ะว่านักเรียนเข้าใจข้อมูลในตารางนี้กันว่าอย่างไรบ้างมาดูที่คำถามแรกกันเลยค่ะจากตารางนะคะสารใดละลายได้มากที่สุดในน้ำที่อุณหภูมิ20องศาเซลเซียสเดี๋ยวครูให้เวลานักเรียนทุกคน10วินาทีนะคะลองดูในตารางกันสิคะ้ะว่าคำตอบคืออะไร จากตารางนะคะนักเรียนจะเห็นว่าสารที่ละลายได้มากที่สุดก็คือซูโครสหรือว่าน้ำตาลทรายนั่นเองนะคะโดยสามารถละลายได้มากถึง202กรัมในน้ำ100กรัมที่อุณหภูมิ20องศาเซลเซียสค่ะเดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะคำถามข้อนี้ถามว่าถ้าใช้น้ำ300กรัม จะสามารถละลาย c o p p e r ร์ทู l ั a เฟได้สูงที่สุดกี่กรัมจึงจะได้สารละลายอิ่มตัวพอดีที่อุณหภูมิ20องศาเซลเซียสเดี๋ยวครูให้เวลานักเรียนลองคิด10วินาทีนะคะนักเรียนตอบว่ากี่กรัมกันบ้างคะ จากตารางจะเห็นว่าน้ำหน0่กรัมสามารถละลายคอปเปอร์ทูซันเฟตได้สูงสุดถึง32กรัมแล้วถ้าเราใช้น้ำสามร้กรัมล่ะคะจะเห็นว่าปริมาณของน้ำเพิ่มขึ้นถึง3เท่า เพราะฉะนั้นจะสามารถละลายคอ p เปอร์ทูซั a เฟตได้เพิ่มขึ้นเป็น3เท่าด้วยเช่นกันโดยมีวิธีคิดมาจาก32คูณ300แล้วหารด้วย100ค่ะจะได้เป็น96กรัมนั่นเองจะเห็นว่าน้ำปริมาณ300กรัมจะสามารถละลาย c o p p e r ร์ทูซั a เฟได้สูงสุดถึง96กรัมค่ะ เรามาสรุปเรื่องที่ได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้อีกสักครั้งนะคะสำหรับเรื่องแรกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสารละลายอิ่มตัวนักเรียนทราบแล้วว่าสารละลายอิ่มตัวเป็นสารละลายที่ตัวละลายไม่สามารถละลายได้ต่อไปอีกนอกจากนี้เรายังได้เรียนรู้ว่าปริมาณของตัวละลายที่ละลายได้มากที่สุดในตัวทำละลายจำนวนหนึ่งซึ่งทำให้สารละลายอิ่มตัวเรียกว่าสภาพละลายได้ของสาร ซึ่งเรานิยมระบุเป็นหน่วยกรัมในน้ำา1 0 0กรัมแต่ก็ยังสามารถพบหน่วยอื่นๆได้อีกนะคะในเรื่องนี้นะคะนักเรียนได้เรียนเรื่องสารละลายอิ่มตัวและสภาพละลายได้ของสารโดยใช้ตัวทำละลายที่เป็นน้ำกันไปแล้วนะคะทีนี้นักเรียนคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนไปใช้ตัวทำละลายชนิดอื่นอย่างเช่นเอทานอล นักเรียนคิดว่าจะมีผลต่อสภาพละลายได้ของสารหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ